มาแล้วครับกับรถสภาพสวยๆ1คันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608DT นะครับ เช็คร้อยปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ รถจดทะเบียนปี 2554 นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ก็คือเช็คเต็มระบบนะครับ ของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ ต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดชุดคานหน้านะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ชุดไฟนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายชุดกระจังสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ทีมช่างเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดครับ ใครไม่ชอบท่อดังนะครับ เปลี่ยนเป็นท่อเงียบได้ 2,132 ชั่วโมงการทำงานครับ เบิ้ลๆหน่อยลูกเบิ้ลๆหน่อยนะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวน4ใบนะครับ 22 นิ้วนะครับท้ายสวยๆครับโซ่ข้างเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมด วันนี้อยู่กับพี่นาทีครับ ไปลูก วันนี้สุดหล่อเรามารีวิวกลางทุ่งนาครับ3สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ36แรงม้านะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ เกียร์จะเป็น shuttle นะครับ ข้างตัว8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ระบบพร้อมใช้งานครับ 295,000 บาทครับคูโบต้า L3608DT ครับ โอ้โห หางลงเข้าลึกดีเลยครับ ดูแรงดันนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาลองรถทดสอบระบบดูได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ติดต่อได้2เบอร์โทรหลักครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ทางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับ ไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ และสามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับ พวกไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหม้อน้ำครับ คันนี้จะรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ3 เดือนหลังการขายครับ น้ำไม่ดันนะครับ วาล์วน้ำเปิดปกติชัดเจนนะครับ มาดูวนมาดูรอบๆครับ พวกขั้วบงขั้วแบกนะครับทีมช่างเราเก็บให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ 0918611191 ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ